สวัสดีครับวันนี้ผมนาดมือกลองครับก็จะมารีวิวเรื่องของ กระเป๋าใส่ฉาบนะครับกระเป๋าใส่ฉาบ ตัวนี้ก็เป็นกระเป๋าของ cmc นะครับ เป็นตัวนี้นะครับเป็นกระเป๋า cmc เป็นลายพราง ของลายทหารออกสีน้ำเงิน ม่วงๆนะครับตัวนี้ ก็ เพิ่งได้มาครับตัวนี้เพิ่งได้มา ก็จะมารีวิว เนื้อของกระเป๋าแล้วก็ข้างในว่ามันสมกับราคาไหม ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ ราคาพันนิดๆนะครับพันต้นๆครับตัวนี้ นี่นะครับก็คือของ cmc Made in Thailand ครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ งั้นเรามาดูข้างในเลยครับตัวนี้ ข้างในนะครับตัวนี้ก็ สามารถ ใส่พวกสเปซได้ครับ6 นิ้ว8 นิ้วแล้วก็ hi-hat นะครับ hi-hat 14 นิ้ว ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่น รองของ hi-hat เวลาประกบกันนะครับเวลาประกบกันกับสเปซนะครับตัวนี้ ฟองน้ำ หนาสักประมาณ1 เซนนะครับตัวนี้1 เซน เกือบจะ1 เซนแล้วก็มีความหนา อยู่ระดับหนึ่งครับก็คุณภาพก็โอเคอยู่นะครับ นี้ดูข้างในนะครับ ข้างในตัวนี้นะครับข้างในตัวนี้ก็จะมีแผ่นรอง อยู่2แผ่นครับตัวนี้ แผ่นรอง2แผ่น ตัวนี้นะครับ พอเราก็จะเป็นอย่างนี้ครับข้างใน ตัวนี้ก็จะหนาสัก อยู่ที่1 เซนครึ่งนะครับตัวนี้1 เซนครึ่งทั้งสองฝั่ง1 เซนครึ่ง มาดูข้างล่างครับข้างล่างข้างนอกก็จะมี ที่กัน กระแทกนะครับตัวนี้ก็เป็นฟองน้ำแล้วก็กันขูดกันรอย ข้างหน้าก็จะมีใส่ พวกอะไรต่างๆนะครับ ที่เราจะใส่เป็นของอะไรกลอง ส่วนดูข้างหลังนะครับข้างหลังก็จะมีกระเป๋า สะพาย เป็นเหมือนแบบกระเป๋าสะพายนะครับสามารถสะพายหลังได้ อันนี้คิดว่าน่าใส่ได้สัก ประมาณ ก็คิดดูคร่าวๆก็ประมาณสัก 7-8 แผ่นนะครับตัวนี้ หรือว่าน่าจะไม่เกินนี้ประมาณนี้แหละ ผมก็ยังคิดว่าที่จะ หาที่ เอามาลองใส่อีกครั้งหนึ่งตรงข้างในเนี่ย อ๋อ ก็จะลองใส่อีกครั้งหนึ่ง แต่คิดว่าแค่นี้ก็ คุ้มกับราคาอยู่นะ ประมาณพันต้นๆสั่งของนะครับสั่งของ ที่ตรงไหนก็คือใน Shopee นะครับ พอดีตัวเก่าก็ ใช้มาประมาณสัก 6-7 ปีพังหมดแล้วเป็นผ้าเหมือนกันเป็นผ้าบางก็สั่งมา ซื้อมา500นะครับตัวนั้น500แต่ตัวนี้ก็ ซื้อใหม่ ก็เพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึง แต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็แค่รีวิวกระเป๋า ใส่ฉาบใส่แฉ ตัวนี้ก็จะใส่ได้ เขาเขียนว่าใส่ได้22นิ้วครับ กระเป๋าเป็น24นิ้วเขาบอกว่ากระเป๋า24นิ้วสามารถใช้ ใส่ตรงนี้ได้22นิ้ว นะครับ ใส่ตรงนี้ได้22นิ้วก็เราก็ เวลาออกงานก็สบายมากครับ พายสองข้างขึ้นหลังแล้วก็โอเคเลย ดูแลรักษาได้นิดหน่อย ก็ถ้าคนไม่ซีเรียสมาก กับเรื่องราคากับการทำ คุณภาพของกระเป๋าก็ ตัวนี้ ผมว่า พอใช้เลยนะครับตัวนี้ของ CMC Made in Thailand ของเราเอง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยว เราจะมารีวิวอีก ในเรื่องของเครื่องดนตรีเกี่ยวกับกลองชุดต่างๆที่ผมมีแล้วก็ผมใช้อยู่ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ นาสดัมเมอร์